สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
บิ๊กตู่ต้องจัดการทักษิณด่าเฮงซวยบริหารประเทศโง่ ลามปามถึงประธานองคมนตรี คนสนิทป๋าเปรม ประชาชนหนุนดับกลาง พากลับคุก จากท่าทีค่ะแล้วก็คำพูดของนายทักษิณบนเวทีปราศัย ซึ่งก็เต็มไปด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเกรี้ยวกราดรุนแรง ต่อบุคคลค่ะที่คิดว่าเป็นขาประจำหรือว่าอยู่ตรงข้าม รวมทั้งอดีตผู้นำประเทศที่ปัจจุบันค่ะ เปลี่ยนสถานะซึ่งก็ไม่ควรที่จะไปพาดพิงและลาบละล้วงอย่างองคมนตรี ทั้งนี้เหตุการณ์ล่าสุดค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ทันทีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงเวทีปราศัยก็ได้มีประชาชนค่ะมารอให้การต้อนรับพร้อมกับให้กำลังใจ ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าช่วงหนึ่งค่ะมีชาวบ้านหญิงวัยกลางคนค่ะมามอบพวงมาลัยแล้วก็มีการก้มกราบโดยช่วงหนึ่งของการปราศัยนายทักษิณกล่าวว่าตนค่อนข้างมั่นใจว่าปีพ.ศ. 2568 เราจะทำงานหนักไปด้วยกันเพื่อพ้นจากความเฮงซวยในอดีตตอนตนเป็นนายกเชียงใหม่ก็งามแท้แต่พอรัฐประหารปรากฏว่าเขาเอาใครก็ไม่รู้มาบริหารประเทศเงากว่าตนทั้งนั้นซึ่งเง่าภาษาเหนือก็แปลว่าโง่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นที่รับทราบกันอย่างดีว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ถึงปี 2556 โดยเริ่มเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังจากการเข้ายึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของนายทักษิณและเมื่อนายทักษิณค่ะเดินทางกลับมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ก็อยู่ภายใต้การบริหารประเทศของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อีกทั้งในประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 พระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษนายทักษิณจากโทษจำคุก 8 ปีเหลือเพียง 1 ปีก็พบว่าผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนั่นเองอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว เดอะคริติกยังสืบเสาะย้อนไปถึงครั้งที่นายทักษิณค่ะโดนรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. 2549 โดยในครั้งนั้นค่ะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือว่าคปค.ได้มีการเชิญพลเอกค่ะสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปีพ.ศ. 2549 ซึ่งพลเอกสุรยุทธ์ค่ะดำรงตำแหน่งองคมนตรีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปีพ.ศ.
2550 ซึ่งพรรคพลังประชาชนค่ะได้เป็นแกนนำรัฐบาลสำหรับพลเอกสุรยุทธ์ค่ะทางทีมข่าว The Critic ก็ขอนำประวัติที่น่าสนใจเบื้องต้นมานำเสนอ ซึ่งก็พบว่าเรียนจบค่ะจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก เป็นนายทหารคนสนิทค่ะของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีในเวลานั้นในเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2545 พลเอกสุรยุทธ์ค่ะถูกนายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นปรับย้ายพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดหลังจากที่พลเอกสุรยุทธ์ค่ะเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปีพ.ศ. 2546 ในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2546 เหตุการณ์พฤษภาธมิฬช่วงปีพ.ศ. 2534 ถึงพ.ศ. 2535 ภายหลังจากประชาชนมีการรวมตัวกันชุมนุมตามสถานที่ต่างๆเพื่อขับไล่พลเอกสุจินดาให้ลาออกจากตำแหน่งซึ่งก็ส่งผลค่ะให้รัฐบาลของพลเอกสุจินดาต้องมีการสลายการชุมนุมโดยพลเอกสุรยุทธ์ในขณะนั้นก็ดำรงตำแหน่งค่ะเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีได้เป็นผู้สั่งการกองกำลังทหารในการเข้าตรวจค้นในบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์โดยไม่ให้มีการใช้อาวุธวันที่ 11 มกราคม ปีพ.ศ. 2553 กลุ่มคนเสื้อแดงค่ะได้มีการเดินทางร่วมชุมนุมที่บริเวณบ้านพักเขาใหญ่เที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเรียกร้องให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีคืนที่ดินจำนวน 21 ไร่ต่อมาวันที่ 7 มกราคมค่ะ ปีพ.ศ. 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นพร้อมด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ได้มีการพบกับพลเอกสุรยุทธ์เพื่อมอบดอกไม้แสดงความยินดีในโอกาสได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี